น้องนัทมาเที่ยวโคราชเป็นยังไงบ้างครับลูก ก็บอกเลยว่าเป็นทริปที่สนุกมากๆเลยนะครับผม แล้วก็นอกจากโคราชแล้ว ก็ยังมีอุ๊ย ก็ยังมีไปนี่กันด้วยนะครับผมไปเขาใหญ่กันด้วย แล้วก็มีแบบไปถ่าย vlog น่ารักน่ารักมากกับพี่แม็กด้วยครับผมอ่า
น่ารักมากทุกคนรอติดตามด้วยนะ
ใช่นี่
ทุกคนรอติดตามด้วยนะครับ
ครับผมเฮีย
Vlog อันแรกเกมนะฮะ เรา vlog อันนี้นะครับ
<laughs> ใช่ vlog อันแรกเกมเพราะตอนที่พวกเราไปเที่ยวกันเราก็แบบ
น่ารักมากครับ บอกเลยว่าแม็กแม็กแม็กกันนะเป็นคนถ่ายอ่ะ
ใช่ ใช่แล้วเราก็
คือ คือรู้สึกได้เลยว่า vlog นี้แม่งโคตรน่ารัก แต่ว่าน่ารักยังไงทุกคนรอดูนะครับ
อืม ใช่แล้วก็รู้สึกว่าสนุกด้วยครับผม
ใช่ครับ
ตอนถ่ายเราก็มีความสุขก็เลย
แต่ว่า
คิดว่า
เหมือนพาเด็กไปเล่นนะครับ เพราะว่าเด็กตื่นเต้นมาก
เอาง่ายๆไม่ได้มีแค่เด็กที่ตื่นเต้น
แต่ไม่รู้ใครเป็นเด็กนะไม่รู้ใครเป็นเด็กนะ
ได้ไม่ได้มีแค่เด็กที่ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าตอนที่เดินด้วยกันพี่แม็กก็พูดอยู่ว่าแบบอืมแบบพี่ก็แบบเหมือนพี่แม็กก็ตื่นเต้นเหมือนแบบเหมือนพี่กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเหมือนกัน
ครับ ใช่ใช่เป็นเด็กอยู่
ก็ เป็นเป็นโทษโทษโทษครับเป็นเด็กอยู่ครับเป็นเป็นนอนแม็กของพวกเราครับผม
ยัง ยังเป็นเด็กอยู่ ใช่ครับ
นี่ฮะ
ครับ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ครับ ฝากด้วยนะครับ
เย้
ฝากนิ่งเฮีย อี พี สิบสี่ เอ้ยสิบสอง
เอ้ย
วันที่สิบสี่ด้วยว่าผิด
เมา
สิบสอง วันนี้วันที่สิบสี่ด้วยนะครับ
ใช่ วันที่สิบสี่นี้เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับผมใช่ฮะ
สุดท้ายแล้วครับ บ๊ายบายนะทุกคน
ก็ บ๊ายบายนะครับผม อืม